เจ็ดโมงเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับผมตำรวจได้มีการเข้าจับกุมนะนายอภิวัฒน์ประทุมถิ่นนะครับหรือนาราเคปกระเทยนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับผู้ต้องหาตามหมายจับนะในข้อหานะครับโฆษณาหรือสนับสนุนให้มีการกระทำความผิดกฎหมายนะฉ้อโกงประชาชนนะครับทุจริตหรือหลอกลวงโดยนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนนะเป้าหมายสำคัญที่เข้าตรวจค้นในครั้งนี้นะครับอยู่บ้านหลังหนึ่งนะในหมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านกรดนะครับ อำเภอบางปะอินนะครับจังหวัดอยุธยานะซึ่งเป็นบ้านพักของแฟนหนุ่มของนาราเคปกระเทยเนี่ยเมื่อไปถึงนะพบตัวนาราเคปกระเทยอยู่บ้านหลังนี้จริงนะตำรวจเนี่ยจึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะครับพร้อมยึดนะโทรศัพท์มือถือสี่เครื่อง iPad หนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็สมุดบัญชีธนาคารนะทั้งหมดหกเล่มนั่นเองนะ คือข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมเอามาจากนะครับ เว็บไซต์ของข่าวสดนะทุกคนส่วนเป้าหมายที่สองนะครับอยู่ที่อาคารพาณิชย์ตำบลบ้านกด นะครับตำบลบางปะอินจังหวัดอยุธยาเช่นกันหลังทราบว่าถูกใช้เป็นสถานที่เก็บสินค้านะฮะและสถานที่ไลฟ์สดขายกล่องสุ่มนะ ซึ่งจากการเข้าตรวจค้นนะครับเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดกล่องสินค้าได้เป็นจำนวนมากเลยนะทุกคนสำหรับการจับกุมครั้งนี้นะครับสืบเนื่องมาจากว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากเลยเนี่ยเข้าร้องเรียนกับพนักงานสอบสวนนะว่านาราเคปกระเทยเนี่ยเน็ตไอดอลชื่อดังเนี่ยมีพฤติกรรมไลฟ์สดหลอกลวงขายกล่องสุ่มนะครับโดยอ้างว่าหากซื้อกล่องสุ่มในราคา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะได้รับทองสองสลึงนะครับพร้อมกับ เงินนะครับ หกพัน บาทนะแต่ถ้าซื้อกล่องสุ่มในราคา ห้าหมื่น บาทเนี่ยจะได้รับทองคำสามบาทเลยนะพร้อมกับเงินสดอีก สองหมื่น บาทและพีคไปกว่านั้นนะครับถ้าลงทุน หนึ่งแสน บาทนะทุกคนจะได้รับทองคำทั้งหมดห้าบาทนะเงินสดเนี่ยจำนวน ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวแต่เมื่อผู้เสียหายเนี่ยโอนเงินซื้อกล่องสุ่มไปแล้วเนี่ยทางนาราเคปกระเทยเนี่ยกลับไม่มีการจัดส่งกล่องสุ่มแต่อย่างใดนะเข้าข่ายหลอกลวงเอาเงินนะจึงจัดกำลังเข้าพื้นที่นะฮะเสาะหาเบาะแสนะรวบรวมพยานหลักฐานจนนำไปสู่การออกหมายจับและนำมาสู่การจับกุมตัวได้ดังกล่าวนั่นเองนะ ขณะนี้นะเจ้าที่อยู่ในระหว่างการสอบสวนนะฮะของผู้ต้องหาอยู่นี่เองนะพอนาราเคปกระเทยเนี่ยถูกจับนะครับตอนบ่ายสองครึ่งเนี่ยก็จะมีทนายนะของนารานะนั่นก็คือ นายปรองพฤกษ์สุทธิภูนะครับถ้าอ่านผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมทีมงานทนายคลายทุกข์นะฮะตัวแทนจากทนายเดชานะฮะประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์นะเดินทางมาติดตามความคืบหน้านะฮะหลังจากที่นาราเคปกระเทยเนี่ยในดาวชื่อดังนะครับถูกตำรวจจับกุมไปเมื่อเช้าที่ผ่านมานะหลังจากที่ผู้เสียหายเข้าแจ้งความนะครับซื้อกล่องสุ่มไปแล้วแต่ไม่รับของตามคำกล่าวอ้างและไม่ได้เงินคืนเอง ทางทนายของนาราเนี่ยได้กล่าวว่าตนเป็นทีมงานทนายคลายทุกข์นะฮะซึ่งเป็นตัวแทนของทนายเดชานะฮะมาดูแลคดีของนาราซึ่งทนายเดชาเนี่ยไม่ได้กำชับอะไรเป็นพิเศษนะฮะเพียงแค่ให้มาดูคดีเท่านั้นนะเนื่องจากทนายเดชาเนี่ยขึ้นศาลนั่นเองโดยตนเนี่ยพูดคุยกับคุณแม่ของนาราสั้นๆนะฮะในระหว่างที่กำลังเดินทางมาพบตำรวจว่าตอนนี้คุณแม่ของนาราเนี่ยเครียดมากนะเพราะลูกเนี่ยถูกจับตัวนะ ซึ่งตั้งแต่ที่นาราถูกจับเนี่ยทีมทนายก็ยังไม่ได้พูดคุยกับนาราเลย จึงมารอที่ปคบนั่นเองนะฮะเพื่อรอจัดการเรื่องคดีความและเรื่องการประกันตัวให้นั่นเองนะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับพฤติกรรมของนาราเนี่ยเคยถูกจับมาแล้วหลายครั้งนะจะมีผลกระทบต่อการประกันตัวหรือไม่นั้นนะฮะตนไม่สามารถบอกได้ว่าจะได้รับประกันตัวหรือไม่นะฮะขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนั่นเองนะครับอันนี้คือทนายของนาราได้กล่าวไว้นะฮะต่อมานะครับเวลา สิบห้านาฬิกานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมนะครับนาราเคกบันเทยเนี่ยมาสอบสวนปากคำเพิ่มนะผู้สื่อข่าวนะฮะรายงานว่า ได้พยายามนะสอบถามนาราเคกกระเทยถึงเรื่องคดีความว่าจะรับทราบข้อกล่าวหาหรือปฏิเสธแต่นาราเคกกระเทยเนี่ยไม่ยอมตอบคำถามใดๆกับสื่อมวลชนนะพูดเพียงว่าไฟเบอร์นาราสองร้อยเก้าสิบบาทสั่งซื้อได้ช่วยหนูหน่อยนะต้องการขายของหาเงินซ้ำไปซ้ำมานะพร้อมกับร้องเพลงด่วนพิศวาสนะครับของคุณผ่องศรีวรนุชอีกด้วยนะทุกคน นี่คือข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์นั่นเองนะครับผม ซึ่งนอกจากข่าวสดเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้ดูข่าวทางไทยรัฐทีวีนะในรายการ ข่าวใส่ไข่นะในข่าวใส่ไข่เนี่ยทางพิธีกรเนี่ยเขาบอกว่า ทางรายการเนี่ยบอกว่ามีเงินหมุนเวียนในบัญชีธนาคารสามบัญชีเนี่ยถึงสามร้อยล้านบาทเลยนะทุกคนเยอะมากๆนะฮะแล้วในตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่า นาราเนี่ยไม่ได้ถูกประกันตัวนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะได้รับประกันตัวหรือเปล่านะอันนี้คือผมฟังมาจากข่าวใส่ไข่ทุกคนโอ้โห ถ้ามีเงินในบัญชีหมุนเวียนสามบัญชีเนี่ยสามร้อยล้านบาทจริงเนี่ย โคตรเยอะมากเลยนะทุกคน